Good afternoon, everybody. What we learn today?
We want to learn Plant Kingdom.
Let's start together.
Plant Kingdom. พวกเรา เจ็ดเดทุกคน
Are you ready?
ต้นเข็ม ยี่โถทุเรียนจำปีจำปา
กระเฉดขนุนมะพร้าวมะม่วงมะกรูด
มะนาว มะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมไทโยโหฮิว
โหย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  MIND KOB
ICE
MINE
KAO SOM AOM FOND.
เรียนกันนะอาณาจักรพืชมันไม่ยากหรอกแค่นั่งฟังแล้วก็ร้องร้องตามมันไม่ยากเลยเริ่มจากนั่งท่องท่องท่องกันไปแล้วร้องตามให้ดี
Let's go singing and study Plant Kingdom. อย่างแรกเป็นเซลล์ยูคาริโอตยูคาริโอตยูคาริโอตโอตอย่างที่สองก็คือมีคลอโรฟิลล์อยู่ในคลอโรพลาสต์คือเป็นสองกลุ่มคือพวกที่สร้างและก็ไม่สร้างสปอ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 และคือพืชที่สร้างสปอร์แล้วมันก็แบ่งออกเป็นอีกสองแบบ
หนึ่งก็คือพวกพืชที่สร้างสปอร์บริเวณที่ยอดใบ
Example ได้แก่พวก liverwort แล้วก็พวกมอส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  ว้าว ไปต่อข้อที่สองกันเลย
โอ้ยไม่อยากเรียนแล้วว่า
ข้อที่สองก็คือพืชที่สร้างสปอร์บริเวณใบแก่แก่
เป็นพืชลำต้นแข็งแรงรากใบนั้นหนาเพราะว่ามีไข่เคลือบ
ภายในลำต้นก็มีท่อลำเลียงน้ำเรียกว่าไซเลม
บอกเลยนะจุดๆนี้ตัวอย่างที่มีนั่นก็คือ
เฟิร์นไง
โอ้ยสนุกจังเลยอ่ะ
ดื้อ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 เฮ้ดื้อดื้อเฮ้ดื้อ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 เฮ้ดื้อดื้อเฮ้ กลุ่มที่สองนั้นก็คือพวกที่ไม่สร้างสปอร์ไง หรือเรียกอีกอย่างก็คือสร้างเมล็ดเข้าใจไหม แบ่งออกเป็นอีกสองกลุ่ม คือพืชมีดอกและไม่มี มาเริ่มที่พืชไม่มีดอกกันเลย พืชไม่มีดอกแต่สร้างโคนตัวผู้และตัวเมีย มีสีเขียวตลอดปี ลักษณะใบก็คล้ายเข็ม ประโยชน์ของมันก็คือเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์ ตัวอย่างพืชไม่มีดอกสนสองใบและสนสามใบ ดื้อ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 เฮ้ดื้อดื้อเฮ้ดื้อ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 เฮ้ดื้อดื้อเฮ้
ดูอันต่อไปอะ ต่อไปก็คือพืชที่มีดอก พอมาเล็ดมีรังไข่คอยห่อหุ้มเหมือนดอกที่อยู่บนหูฉันไง
ในดอกจะมี อวัยวะในการสืบพันธุ์น่ะ แบ่งเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่แต่ก็อย่าไปพูดถึงละกันน่ะ
ช่วยมาดูกันว่าผ้าถุงของฉันนั้นสวยจับตา บอกทั่วซอยว่าผ้าเช็ดตัวของเราอะก็เลิศกว่าใคร เริ่มไปไกลเรามาดูความต่าง
ของพืชดอกกันเลย พืชใบเลี้ยงเดี่ยว
ระบบรากฝอยเส้นใบเลี้ยงขนานน่ะ
พืชใบเลี้ยงเดี่ยว
เนื้อเยื่อลำเลียงก็ไม่เป็นระเบียบ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวลำต้นนั้นจะมองเห็นขอบป้องชัดเจนพืชใบเลี้ยงเดี่ยวตัวอย่างของพืชก็ได้แก่ข้าวและไผ่ พืชใบเลี้ยงคู่
ระบบละแก้วสั้นไม่เป็นลังแห
พืชใบเลี้ยงคู่
เนื้อเยื่อลำเลียงเป็นวงรอบลำต้น
พืชใบเลี้ยงคู่มีข้อป้องแต่มองเห็นไม่ค่อยชัดเจนพืชใบเลี้ยงคู่ตัวอย่างคือบัวมะม่วงทานตะวันหนู เอาหาเอายัดลงไปอย่างนี้ไหมล่ะ
ก็จะเราแกเต้นไกลๆก็ได้อะแต่ท่าเออเก็บไม่หมด จบแล้วยัง
ดื้อ
ดื้อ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 เฮ้ยโอเค
ดื้อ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 
อีกคนสักตรงสตักอะไรอะไรนะเห็นเลยยังไม่หล่อเท่าเรา กูก้องฟ้ายังมีค่าอีกคน ที่น่าจับตา บอกทั่วซอยยังมีเราอีกคน
บางหยอก เนี่ยเออเหลือที่เหลือ ขา เออขาไม่ต้อง
ได้
ได้
เขามองไม่เห็นเลย
ทำยิ้ม
พ่อพ่อ
จังหวะด้วยเดี๋ยวได้อยู่
เออว่ะ ไหนแกลองหันมาดิ
โอ้ แกก็เนี่ยต้อง
ไปเรียกพี่พิซซ่ามาดิ
ดูคอนเสิร์ตมา กลับมา
แกยิ้มไปหลายรอบมากเฮ้ยแกเขาว่า